กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง สำหรับ อี พี นี้ผมจะมารีวิวเหรียญท้าวเวสสุวรรณเมืองอุดรธานีรุ่นลาภผลพูลทวี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื้อทองแดงรมดำ ต้องกล่าวก่อนเลยนะครับว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานีเลย เพราะฉะนั้นในการจัดสร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณในแต่ละรุ่น น่าเก็บหาและมีไว้บูชาเป็นอย่างมากครับ จากการที่ผมได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลประวัติการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ โดยมีการบันทึกไว้ว่าทางกรรมการจัดสร้างได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ในการให้คำปรึกษาทั้งเรื่องออกแบบเหรียญ และท่านเป็นผู้แนะนำให้ใช้ยันต์มหาโสฬสมงคล เป็นแบบด้านหลังของเหรียญ พร้อมยังมอบฉนวนมงคลเป็นมวลสารอีกด้วย ต้องบอกก่อนเลยว่าเหรียญรุ่นนี้ผ่านสุดยอดพิธีเข้มขลัง ทั้งพิธีเทวาภิเษกและพุทธาภิเษก เริ่มจากวาระที่หนึ่ง เข้าพิธีเทวาภิเษกบูชาฤกษ์ ณ หน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณโนบริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานี วาระที่สอง หลวงพ่อเจริญเจ้าอาวาสวัดโนนสว่าง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีปลุกเสกเดี่ยว วาระที่สาม เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษก ในงานสวดพานยักษ์ใหญ่บูชาดาวนพเคราะห์โดยหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้เพื่อหารายได้ส่งเสริมกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านจังหวัดอุดรธานี และสมทบทุนสร้างศาลาวัดโนนสว่าง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ต่อไปจะดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญเรียกว่ายันต์มหาโสฬสมงคล ซึ่งโสฬสแปลว่า สิบหก ชั้นฟ้า มีความหมายถึงภูมิชั้น อรูปภูมิ อันเป็นถิ่นที่อยู่ของพระพรหมทั้ง สิบหก ชั้น และหมายถึงพระพุทธคุณแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า สิบหก ประการ พระมหายันต์นี้ปรากฏหลักฐานในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงตั้งศาลหลักเมือง โปรดเกล้าให้อัญเชิญยันต์มหาโสฬสมงคลประดิษฐานไว้ที่ส่วนยอด เพื่อนำความเจริญรุ่งเรืองและมหามงคลณเสาหลักเมือง แม้แต่สมเด็จพระสังฆราช แพรผู้เจนจบในพยัญชนะร้อยแปดทรงพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นยันต์อันวิเศษสุดกว่ายันต์ทั้งปวง พระองค์จึงได้นำไปประทับในพระอุโบสถของวัดสุทัศน์เทพวราราม และเขียนสอดใส่ไว้ในใต้หมอนหนุนศีรษะตลอดเวลา รวมถึงหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็ได้อัญเชิญไปดัดแปลงจัดสร้างเป็นตะกรุดโสฬสอันเลื่องลือ อีกด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ จำนวนจัดสร้างเนื้อทองแดงทั้งหมด สองพัน เหรียญ ตอกนัมเบอร์ทุกเหรียญ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ